ที่ตอนแรกบอกว่าปากิ๊กเนี่ยมีกฎว่าห้ามไปทำอะไรลูกสาวเขาก่อนแต่งงาน ทีเนี้ยวันแต่งงานอ่ะเป็นวันแรกที่เราจะได้อยู่กันสองคนแบบแบบใช้เวลากันจริงๆอ่ะไม่ตื่นเต้นกันตายเหรอ
โอ้หลับสนิท
ฮะ
เหนื่อย
อืม
หลับสนิทดีมากเลย
เข้าหอวันแรกก็มีความรู้สึกมันก็เหนื่อยมันก็เพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็พักผ่อนกันแล้วกัน
อ่ะวันที่สอง
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เลยคุณโอ
วันแรก detail มันเยอะเหลือเกิน
คำถามนี่คือว่าจะจัดกันวันไหนวะกันเนอะ
คนมันไม่เคยอยู่ด้วยกันนะเราอยู่กับพ่อกับแม่แล้วนี่ก็โดนห้ามอ่ะ
แต่งงานเสร็จแล้วก็นอนกันที่นี่พ่อแม่ก็นอนอยู่นอกห้องอย่างเงี้ยเราก็
จริงเหรอ
จริงพ่อแม่เราก็ไม่กล้าทำหรอก
ไม่ใช่พ่อแม่นี่พ่อแม่นี่
เสียสละ
นอนหน้าประตู
ลูกอยู่ข้างใน
ใช่
อยู่ๆเห็นเรื่องข่าวว่าละเมอเลยไม่ใช่เหรอ
เออใช่
เรื่องความที่ไม่เคยนอนด้วยกันไง
ก็ตีสามลุกขึ้นมาแบบลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมาเดินอะไรอย่างนี้
อ๋อตอนนั้นมัน
วิ่งบ้างก็มี
วิ่ง
อารมณ์มันพุ่งพล่านป่ะเอิร์ธหรือเปล่ามันเกี่ยวป่ะ
ตีสามของทุกๆวัน
เฮ้ย
จนถึงตอนนี้ตีสามก็ก็มีมีอยู่บ้าง
ทุกวันเลยเหรอ
บางทีก็มานั่งปลายเตียงแล้วก็มานั่งแบบนั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนลูกโอเลยว่ะ
นิ่งๆ
มีเหรอเออมันมีเหรอ
มันมีครับเออมี นี่ไง
ก้มหน้าด้วยนะ
เหรอ
ถ้าเมียละเมอแล้วลุกขึ้นมานั่งพี่ถีบ ถ้ามานั่งไปตีเมียนี่ถีบเลยนะ
พอลง
เปี้ยง
ไม่คุยก่อนเหรอไม่คุยก่อนเหรอถามก่อนไหม
ก็เห็นไหมหนังผี มีไหมนั่งทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หนูก็ถามว่านี่เรามาทำอะไรเงี้ยเออทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าคิดอยู่กำลังคิดอยู่
ช่วงนั้นละเมอเยอะคือทำทำร้านครับทำร้านอาหาร
ทำร้านด้วยทำร้านอาหารเขาเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
ในสังคมอ่ะน้อยมากนะก็แต่งแล้วค่อยมาอยู่ค่านิยมมันเปลี่ยนไปแล้วมันเป็นอยู่กันไปสักพักเลยแล้วก็แต่ง
อืมทดลองใช้ชีวิตกันก่อน
เหมือนมากเลยอ่ะ
วิธีไหนมันก็ไม่ผิดนะ
อ่า
คุณชอบแบบไหนเมนเทนมันให้ได้จากวันนี้ไปวันที่คุณแต่งงานแล้วชีวิตคุณไม่ได้มีคุณคนเดียวแล้วจากสามสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันเดวันจนถึงวันนี้คุณอาจจะมีชีวิตคนเดียวหาเงินเพื่อเพื่อใช้คนเดียวคิดจะเดินซ้ายไปคนเดียวเดินขวาไปคนเดียวแต่วันนี้ไม่ใช่นะเว้ยเดินซ้ายอย่าลืมต้องจูงอีกคนหนึ่งไปด้วย
แล้วแผนเรื่องหลานเรื่องลูก
โอ้โหแพ้ตั้งแต่วันแรก
จริง
ผมได้คำแนะนำไปแล้วว่าหมอป๋อบอกว่าไปเที่ยวไปมาบางทีจริงๆ
ให้มันสบายใจ
จริงๆอะไปตั้งใจมากเนี่ยมันมันไม่มา
คนถามเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีเนี่ยอาจจะแบบเราตั้งใจเกินไปแล้วกดดันอะไร
อยากมีผู้หญิงหรืออยากมีผู้ชาย
ใครก็ได้
ได้หมด
ได้หมดได้หมด
ทำไมเราตอบอ่ะต้องถามเขาอ่ะ
อยากมีผู้หญิงหรือผู้ชายมันมองหน้าผมมันมองหน้าผมอ่ะ
ถามพ่อแม่ถามพ่อแม่
ได้หมดครับได้หมดครับ
ได้หมดค่ะผู้หญิงผู้ชายได้หมด
ใครก็ได้เลยเพราะว่าเขาลูกเราอยู่แล้ว
ได้ได้ใจเว้ยได้ใจได้ได้ข่าวว่าเปาเปากับเอิร์ธกำลังจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งที่สุพรรณ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนฮะ
อยู่อีกอำเภอหนึ่งค่ะอยู่ศรีประจัน
อ๋อทำไมทำไมไปสร้างตรงนู้นนะเพราะอะไร
แล้วที่จริงอ่ะ
ตอนแรกเราก็จะสร้าง
ตรงนี้แหละ
อยู่ใกล้ๆกันใช่ครับใกล้ๆกันเลยแต่ว่าวันที่เราคุยกับผู้รับเหมาว่าเราจะสร้าง
อ่า
เราเผอิญว่าได้ไปเจออีกที่หนึ่ง
ซื้อที่ซื้ออะไรไปแล้วออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้วจะลงเสาเอกอะไรใดๆแล้วฮัลโหลลุงเปี๊ยกหยุดไว้ก่อน
ครับ ครับ ทำไม
เจออีกที่หนึ่ง
อ๋อไปเจอที่ที่ชอบกว่า
คือเจอโดยบังเอิญไปดูปุ๊บแล้วเอาเลย
เหมือนที่มันจะเป็นของเราอ่ะข้างหน้าเป็นแม่น้ำโอ้โห
แม่น้ำท่าจีน
แล้วเป็นที่แม่น้ำท่าจีนเนี่ยแม่น้ำสุพรรณเนี่ยปุ๊บแม่น้ำโอ้โหแล้วหน้ากว้างยาวปุ๊บที่เราปุ๊บฝั่งตรงข้ามโอ้โห
ที่ติดน้ำซะด้วย เป็นยังไงครับผม
เมนเห็นเมน
โอ้โห
วิวเมนวิวเมน
เหมือนผีบังตา เหมือนผีบังตาเข้าใจตังสี่โมงมีงานแล้วจุดพลุทุกวัน
บังตาบัง เออ เหมือนมีงานเฉลิมฉลอง
เอ้ยเฉลิมฉลองทุกวัน
มันเราก็มองออกแม่น้ำแล้วกัน
มองไหมนะก็เนี่ยมองไหมสายตามอยู่ที่ไหน
แม่
เมนไงฝั่งตรงข้าม
แล้วปากแม่น้ำกว้างไหมฮะกว้างไหมปากไอ้ทางนี้ตรง
ปากแม่น้ำปากแม่น้ำอยู่ไหมอยู่ที่ที่อ่าวไทย
เขาเรียกอะไรนะ
หน้าหน้า
หน้ากว้างหน้ากว้างเออหน้ากว้างหน้ากว้างพอสมควรนะห้าสิบ
ร้อย
ร้อยเหรอเออร้อยร้อยร้อย
เป็นร้อยเลยเหรอ
เอางี้
หิวข้าวหิวข้าวเลยหิวข้าวเลยเหรอเอาเอ้ยเอาหิวข้าว
หิวอีกไหม
อ้าวเดี๋ยวทำบ้านใหม่แล้วถ้าเกิดเขาย้ายมาอยู่ที่เนี่ยป๋าจะย้ายมาอยู่กับเขาไหมเนี่ย
ผมอาจจะไม่ย้ายนะผมอาจจะไม่ย้ายแต่ว่าเมียผมที่เตรียมสร้างเตรียมสร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วผมบอกเฮ้ยนี่บ้านลูกไม่ใช่เหรอไม่ไม่ชอบก่อสร้างเมียผมเป็นคนชอบก่อสร้างไง
อ่า เออ
ผู้รับเหมา
เมียผมเมียผมเป็นคนชอบก่อสร้างจริงจริง
อ๋อเหรอ
ไม่เพราะห่วงลูกป่ะคะหมายถึงว่าอยากจะมาดูแลเอิร์ธไหม
ใคร เมียผมเหรอไม่เมียผมชอบก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ผมว่าเมียผมชอบก่อสร้างไอ้อาร์ตหน้า
อาร์ตเป็น
หมายถึงยังไงชอบชอบคุมผู้รับเหมาชอบ
ชอบเลย ก่อสร้างเอานี้ตัดไปนั่นแบบนี้มากับชอบปลูกต้นไม้ตอนนี้ไปเดินดูที่ลูกนะคอยไม่ได้
สั่นสั่นสั่นไม่หมดแล้วของขึ้นมีอะไรอยากจะคุยกับคู่นี้บ้าง
ใคร
ป๋าอยาก ป๋าแหละใครล่ะ
สี่ปีแล้วที่แต่งงานกันมานะสี่ปีแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะรู้จักกันมาเป็นสิบต้องบอกว่าอย่างนั้นย่อมรู้ตื้นลึกหนาบางในชีวิตแล้วแต่ว่า ชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่หมดหรอกต้องเรียนรู้กันทุกวันทุกวันไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความความความเข้าใจซึ่งกันและกันเขาก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่เขานึกออกไหมคนย่อมมีความรู้สึกที่คิดเห็นแตกต่าง เป็นธรรมดาลูกทั้งทั้งสองคนเนี่ยที่ดำเนินมาตลอดชีวิตเนี่ยดีแล้วแต่ว่าต่อไปข้างหน้ามันยังมีอีกนะชีวิตมันยังไม่จบแค่นี้
แต่เวลาฟังบักกิ๊กแล้วรู้สึกแบบนะ
ดีเนาะ
ฮะ
รู้สึกมันเหมือนมีมีไกด์ไม่ไม่หิวไม่หิว
หิวไหม หิว อ๋อไม่หิว
แล้วแม่มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะกับน้องเปาหรือเอิร์ธมีไหมฮะ
แม่ก็สบายใจอ่ะเห็นเห็นเขา
รักกันเนาะ
ใช่ค่ะเห็นเห็นเขาเอาใจใส่ดูแลกัน ก็รู้สึกสบายใจแต่ไม่รู้ว่าข้างล่างมียังไงกันบ้างว่า
ไม่มี
มีนิดหน่อยแหละมันยังมีคนเรามันต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นธรรมดาแม่เนาะ
ให้เข้าใจกันอย่างเงี้ยอย่างที่แม่เห็นเนี่ยก็สบายใจ
คือทั้งสองฝั่งนะบ้านเนี้ยโคตรอบอุ่นเลยมันมีตัวอย่างดีๆเยอะกับข้าวก็อร่อยมันดีไปหมดเลย
อ้าวแล้วแล้วบ้านปากกิ๊กกันเนี่ยทีมงานบอกว่าขอมาสิบปีแล้วเนี่ย
ว่า
เขาบอกทีมงานขอไปบ้านปากกิ๊กมาสิบปีแล้ว
ก็ไม่เสร็จทันทีไงเพราะเมียก่อสร้างอยู่
โอ้คือเป็นการปฏิเสธเลยอ่ะ
ได้ได้ไปเยี่ยมได้ไปเยี่ยมได้
เห็นไหมได้แล้วนะได้แล้วนะอ้าวไปไหนต่อ
หมดเวลา
หมดเวลา
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่
มาพี่บอกขอบคุณแล้วปิดรายการเลย
จริงเหรอ
จะได้กินต่อเนี่ย
อ่ะยังกินไม่อิ่มอีกเหรอ
ยังไม่อิ่มเลยอร่อยมากแม่น้ำพริกค่ะสั่งได้ในเพจของเปาอะไรนะคะ
เปาวลีแกรมมี่โกลด์ค่ะเขียนเอง
เนี่ย อร่อยจริง
เพลงใหม่ไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะกับเพลงพ่อเนื้อทองนะคะแล้วก็มีเวอร์ชันพิเศษร้องกับคุณแม่ด้วย
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณปากิ๊กมากครับอ่ามาถึงสุพรรณขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ครับ ขอบคุณเจ้าของบ้านขอบคุณแม่ครับอ่าหมดเวลาแล้วคุณโอ
ขอบคุณแม่ค่ะ บอกให้ปี
โอปิดรายการดีโอปิดรายการน่ารัก
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยนิสัยเวลาจะจับช้อนน่ะ